มันจะมีสงครามโลกไหมคะหลังจากเนี้ย
อืม มันจะเป็นสงครามที่กระจุกอยู่แค่บางส่วนกับบางประเทศที่ถูกเลือกเลยมองไม่ชัดว่า
อืม
สงครามโลกที่จะกระทบทั้งหมดไม่ใช่ค่ะ
ค่ะมันจะมีสงครามโลกของมหาอำนาจไหมครับรัสเซียจีนอเมริกาหรือต่างๆนานาเนี่ยครับไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแบบยิงระเบิดกันตูมตามไม่มีปล่อยเกาหลีเหนือ
ไม่มีเลยค่ะ แค่แสดงแสงยานุภาพ
แค่นั้น
ค่ะ
ประชาชนก็ปลอดภัย
แล้วก็เน้นแต่ลงทะเลกันอยู่อย่างนั้นน่ะค่ะ
เหรอ
แล้วมันก็กระเทือนกับเรื่องของพวกภูเขาไฟใต้น้ำ การสั่นไหวของแผ่นดินใต้น้ำ
อุ๊ย โอ้เหมือนหลวงพ่อวราเตือนนะ เออจริงนะไปทำอะไรใต้ดินใต้น้ำไปทดลองขีปนาวุธมันทำให้ทุกอย่างใต้ดิน
อืม อืม
active หรือไม่อย่างไรเนี่ยนะ
ค่ะ
สงครามระหว่างชายแดนน่ะตอนเนี้ยฮึ่มๆอยู่ฮึ่มๆอยู่ฮึ่มๆอยู่ มันจะมีไหมคะ
มีค่ะ
หนักไหม หลายหมอดูบอกว่าหนักมากนะน้องปลาย
หนักค่ะแต่ปิดข่าวหรือเปล่า
อืม
หนูห่วงคนในนั้นน่ะ
อืม จะมีการสูญเสียเยอะไหม อืมช่วงไหนคะตอนนี้ก็ไปตั้งแต่ต้นปีมีข่าวแบบเล็กๆน้อยๆแต่คนไม่นำเสนอเองนะเต็มไปหมดเลยนะปลาย
ใช่ค่ะ จริงๆกรกฎานี่ก็รุมหนักแล้วค่ะแล้วก็
อืม
สิงหากันยาค่ะ3เดือนเนี้ยหนักมาก
ค่ะ
ค่ะ
ให้ระแวดระวังเอาไว้
ก็อย่าไป ใครที่อยู่ทางนั้นออกมาได้ก็ออกมาเถอะ
อืม วงการบันเทิงนะคะเห็นตอนแรกๆเหมือนจะสงบนิ่งแต่ตอนนี้ก็สั่นไหวด้วยมี นอกกายนอกใจ
อืม
มีการแฉอะไรต่างๆนานาหลังจากเนี่ยนะครับครึ่งปีเนี่ยครับจะมีเหตุการณ์อะไรที่ต้องระมัดระวังไหม
ก็มีอีกแต่หนูมองว่ามันเป็นเรื่องของการ ขาดสติของตัวเองกันมากกว่าค่ะ
อืม
ไม่ใช่เรื่องของแบบว่า ประมาทหรือการสูญเสียที่น่าตกใจอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อาๆไม่ได้มีแบบ The iCon อะมีไหม
ไม่แล้วค่ะ
ไม่มีการหลอกลวงหรือไม่อย่างไรนะ
ใช่ค่ะหมดแล้วค่ะ
เห็นเขาว่ากันว่ามีการ คัดค้านหรือว่าการแสดงความไม่เห็นด้วยของภาครัฐเรื่องเกี่ยวกับ2คนที่ออกมาจากคุกคดีไอคอน ว่าจะเอาผิดเอาโทษคำถามก็คือ2คนเนี้ยเวลาเกิดประเด็นเนี้ยจะมีสิทธิ์เข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกทีไหม โอ๊ยนานๆอย่างเงี้ยท่านยมอะอย่างเงี้ยเออ เออหัวใจไม่ค่อยดีเลยอะ
อืม
อีกรอบเหรอ
ขึ้นอยู่กับทนายกับเอกสาร
อืม
ใช่
ถ้าไม่ดีไม่พร้อมก็มีสิทธิ์
พลาดเพราะรู้ไม่ทันพลาดเพราะไม่คิดว่าจะทำกันแบบนี้
แสดงว่าไม่รู้ตัวสิ
ใช่
คนที่อยู่ข้างใน จะมีสิทธิ์รอดออกมาไหมที่เป็นคดีใหญ่เนี่ย The iCon เนี่ยครับ
3-5 ปีค่ะแต่ยังไงก็ออก
ครับหลายคน อืมมีสิทธิ์ได้ออกมาไหม
คนนี้น่าจะอยู่ยาวหน่อย
อืมพอๆกับบอส อะไรอย่างงี้ของเขาใช่ไหม
พอๆกัน
<sighs> หายใจ
แต่ถ้าออกมา เขาก็แย่นิดนึง
จะมีคดีใหญ่อะไรช็อกๆอย่างงี้ไหมคะหลังจากเนี่ยจนถึงสิ้นปีเราพูดถึงสิ้นปีก่อน
ไม่ค่ะแต่จะเป็นเรื่องของไม่ใช่วงการบันเทิง
อืม
แต่จะเป็นวงการของนักธุรกิจ อะไรอย่างนี้มากกว่าผู้บริหาร ที่เป็นบริษัทที่เป็นตึกสูงเกี่ยวกับการขายหรือลงทุนอะไรค่อนข้างมีหลายธุรกิจ
อืม อืม
แล้วก็ มีเรื่องของโกงกันแบบนี้แหละแต่ไม่ใช่อยู่ในทีมของดารา
อ๋อ
เป็นนักธุรกิจล้วนแล้วภาพลักษณ์ค่อนข้างดีมีอายุพอสมควร
ก็จะช็อกอีก สักประมาณเดือนไหนคะให้ระวัง
ท่านบอกว่าถ้าไม่มีเหตุอะไรหรือเขาป้องกันก็ ปลายปีแต่ถ้าปลายปีไม่เห็นก็คือ
ไม่มีแล้ว
ตรงนั้นน่าจะเบา
เหมือนบอกเพื่อแก้ดวงในล่วงหน้านะเวลาเรามาเตือนนะครับย้ำอีกทีขีดเส้นใต้2บรรทัดนะเวลาหมอปลายกับเรโด้ออกมาเตือนเนี่ยนะครับก็เราย้ำว่ามันจะไม่เกิดนะดักดวงไว้ก่อนเรียกง่ายๆ
ก็อย่าไปลงทุนกับ บริษัทอะไรที่คล้ายๆกับการขายของขายส่งต่างประเทศแล้วมีการลงทุนให้คนมาลงทุนแล้วรอรับหุ้นรับเงินปันผลนะคะ
เต็ม
ก็อย่าไปทำละกัน
เต็มไปหมดเลยนะ
โลโก้เขียวๆน้ำเงินน้ำเงิน แล้วก็มีเหลืองนิดๆอ่ะอันนี้ไปหาเอาเองแล้วกันค่ะ
อุ๊ย นี่ตกใจ เหรอ จะมีตึกของสื่อมวลชนหมายความว่าวงการสื่อมวลชนนะครับจะมีตึกร้างพนักงานจะถูก lay off ยังจะมีอยู่ไหม
มี
นี่ตกใจ อยู่แถวไหนคะเอาย่านๆหน่อย ไป
เออ ใกล้กับทางลงอุโมงค์
ใกล้กับทางลง มันก็แถวนี้สิปาย เหรอ หนักไหม
ตึกไม่น่าสูงขนาดนี้
เตี้ยกว่านี้
เตี้ย
แต่มีแน่
เกือบครึ่งนึง
เหรอ คำถามคือวันที่แผ่นดินไหวถามด้วยความรักความเคารพนะ คนไม่เชื่อก็ผ่านช่วงนี้ไปนะครับ มาเตือนไหม
ไม่เตือนแต่ให้เห็นภาพคือการเห็นภาพมิติของการเห็นภาพมันมีหลายเลเวลถ้าเจาะเข้าไปคือหนูก็เห็นอีกแบบนึงซึ่งแบบนั้นมันพูดไม่ได้
อือๆ อืม
แล้วพูดไปยังไงมันก็ไม่มีทางเข้าใจวันนั้นปายก็เลยพูดกับพี่พีทว่าไปเห็นภาพแบบที่มันมีคนดึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวกับกลุ่มที่เกี่ยวกับพญานาคด้วย
อือๆๆ อืม
แล้วพอพูดถึง
ครับ
อ่ะไม่แน่อีสานแถบนู้นดินแดนพญานาคด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
อะไรแบบเนี้ย คือมันค่อนข้างมีความ
จะเกิดอะไรนะดิแถวอีสาน ที่เห็น
เรื่องของแผ่นดินที่ปริตัว
อ๋ออาๆๆมาล้อกัน
ซึ่งการปิดเราพูดว่าถ้าเป็นในทางวิทยาศาสตร์
อืม
มันคือเปลือกโลกขยับตัวนู่นนี่นั่นแต่ถ้าในทางสิ่งที่มองไม่เห็น
อืม
เราเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ย
อืมๆ
ฮวงจุ้ยคือมีมังกรทำไมปักกิ่งจะต้องมี ภูเขา 3ลูกเพราะเป็นมังกร3ตัวประเทศไทยเรามีพญานาค
อาๆๆๆครับ อา
พญานาคกลับตัวก็คล้ายกับมังกรกลับตัวเหมือนกัน
อา ครับๆอา
ใช่ค่ะ ตรงเนี้ยหนูมองว่ามันมีความใกล้เคียงกับคำว่า UFO
อืม
ในคำนิยามของหนูนะ
ครับ
หนูมองว่า UFO คือสิ่งที่ สามารถ จับต้องได้แต่ต้องจูนคลื่นให้ติด
อืม อืม
พญานาคก็เหมือนกันคนที่คุณ จูนคลื่นพญานาคติด
ครับ
คุณก็สามารถที่จะสื่อสารกับท่านได้หนูก็เลยมองว่ากลุ่มเนี้ยคือสปีชีส์ของ
อืม
UFO
อาเข้าใจๆๆคำถามก็คือตอนที่ก่อนแผ่นดินไหวมนุษย์ต่างดาวเข้ามาบอก
เขาไม่ได้บอกเขาให้เห็นภาพ
ว่า ทำให้เห็นภาพ
ใช่
เห็นภาพเป็นภาพยังไงนะครับ
คือไอ้ตอนที่เห็นรอยแยกอันเนี้ยคือท่านโยม
อืม อืม
แต่พอลึกลงไปที่พูดถึงเรื่องภูเขาไฟใต้น้ำที่จะระเบิดอันนี้หนูใช้คำว่าระเบิดจริง
อืม
ภูเขาไฟใต้น้ำหนูเห็นในเรื่องของการดึงคือหนูเห็นเป็นคน แต่ไม่ใช่คนหรอกตัวใหญ่เหมือนยักษ์เลยอะแล้วก็ มีเชือกรัดคล้ายๆกับงูนั่นแหละรัดมันเป็นคล้ายๆกับเหมือนเกาะ หรือเป็นก้อนใหญ่ๆค่ะแล้วเขาก็ดึงๆพอมันดึงปุ๊บข้างบนมันเคลื่อนเขาให้ปายเห็นภาพนี้ซึ่งตอนนั้นน่ะปายก็ไม่แน่ใจว่าเขาคือยักษ์เขาคือเผ่าไหนเขาคืออารยธรรมโบราณหรืออะไรยังไงอันเนี้ยหนูไม่ได้เข้าใจจนที่ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพี่พีทก็เลยเออว่ะมันมีอะไรที่มันใกล้เคียงและสามารถที่จะมองไปในแนวแบบนั้นได้
อืม ครับ อือๆๆๆๆๆ ครับ อืมอันนี้ก็คือเหตุการณ์วันที่28มีนา ที่ตึก
ช่วงนั้น
เหรอ
ไม่ใช่ตึกก่อนประมาณสักวันสองวันที่มันจะเกิดมันเกิดจากการที่มีการดึงมีการหมุนตรงนั้นก่อน
อ๋อ อ๋อโอ้โฮมันล้อใช่ไหมที่มนุษย์ต่างดาวบอกว่าที่จะมีแผ่นดินปะทุภูเขาไฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้
ใช่ค่ะ
ช่วงไหนนะอีกทีหนึ่ง
ก็คือภูเขาไฟใต้น้ำค่ะก็แถบอินโด
ย้ำอีกที อ๋ออาซึ่งเกิดไปแล้ว
2ลูกใกล้อินโด กำลังจะเกิดอีก
อุ๊ยตกใจ
ใช่
ส่วนภูเขาไฟที่จะปะทุในเมืองไทยก็ให้ระแวดระวังเสียหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
มันแม้มันจะไม่ active เป็น หลาย
มันไม่ได้ปุ้งขึ้นมาแบบนั้นคือมันปริออก
หลายหมื่นปี อาๆแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์
แล้วพอมันปริปุ๊บเนี่ยดินมันเริ่มยุบ
อืม
พอยุบปุ๊บเนี่ย เราควรจะล้อมที่แหละ
ครับ
แล้วก็ควรจะอพยพคนแถวนั้นออก
ย้ำอีกทีเราสองคนไม่ได้บ้า อาถ้าเป็นความบ้าก็เป็นความบ้าจากคนหวังดีนะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
เราไม่ได้ทำร้ายใครแล้วก็เราอยากให้คนมองอีกมุมหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็เราสองคนพูดกันทุกครั้งว่า
ครับ
เราต้องการพูดเพื่อให้มันไม่เกิดแล้วป้องกัน
อืมครับ
ไม่ใช่พูดเพื่อมันต้องเกิดแล้วคุณต้องสูญเสีย
อือๆๆๆ อือๆๆ
เราไม่ได้ต้องมีเจตนาแบบนั้นเพราะฉะนั้น เราไม่บ้าค่ะ <laughs>
เออเราไม่ได้ภูมิใจหมอปลายไม่ได้ภูมิใจกับความแม่นยำ
ไม่เคยขอใช้คำนี้เพราะว่ามันคือภัยพิบัติและมันคือการสูญเสีย
ครับ
เราจะภูมิใจกับการสูญเสียทำไม
เวลาเราใช้ความสามารถพิเศษนะครับมันมีข้อจำกัดไหมเช่นสมมุติท่านจะทอนอายุเราได้โทษนะครับถามด้วยความรักความเคารพมันจะน้อยลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีกติกาเงื่อนไขอะไรของท่านไหม
ค่ะ มันมีอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะแต่หนูก็ทำตามที่ท่านบอกอะหนูไปบวช
แลกเปลี่ยนอะไรไหม อืม อา
หนูไปบวชหนูรอด
ค่ะ
ปีชงแทนที่หนูจะพังที่สุด
อืม
อะหนูกลับขึ้น
อืม
กราฟมันก็ตรงกันข้าม
ค่ะ
แล้วก็ หนูถือว่าหนูรับใช้ท่านรับใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วหนูก็จะบอกเวลาที่หนูไปทำบุญหรือว่าหนูทำอะไรแล้วหนูต้องกรวดน้ำหนูจะบอกทุกพระองค์ที่หนูนับถือหนูบอกว่า
อืม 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 อืออา
ชีวิตของหนูหนูถวายให้ท่าน
อืม อืม
ท่านจะใช้ร่างหนูทำอะไร
อืม
ทำได้แต่ขอว่าดูแลแม่กับป๊าด้วย
ค่ะ อืม
หนูขอแค่นั้นใช่ค่ะ
อืมๆๆหลังจากนี้ก็จะใช้คำทำนายเพื่อเตือนภัยและก็เป็นประโยชน์ต่อผู้คนตลอดไป
อืม
ตราบเท่าที่มีลมหายใจหวังให้เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ต้องทำเพราะวันนี้หนูก็คิดอยู่ว่า หนูอยากทำอย่างอื่น
อืม
หนูอยากทำธุรกิจอย่างอื่นและพยายามที่จะทำก่อนที่แผ่นดินจะไหวหนูก็พูดว่าหนูจะ
อือๆๆ
ไปเรียนภาษาที่ต่างประเทศเพราะหนูอยากได้ภาษารัสเซียอยากได้ภาษาจีนเพิ่ม
อืมๆ ครับๆ
อยากไปเรียนรำที่อินเดียเพื่อจะเอามารำถวายพระศิวะ
อืม เหรอ อา
พี่เรรู้ไหมคะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
อา
ครูที่สอนรำที่หนูจะไปเสีย กะทันหัน
อืม
ตั๋วเครื่องบินก็ต้องยกเลิก
อืม
แล้วแผ่นดินก็ไหว ก็เกิดเหตุนู่นนี่นั่นทำให้หนูต้องกลับมายังต้องนั่งพูดอยู่อีก
ครับครับๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนกับว่าเราหนีไม่พ้นแล้วแหละเราก็ยอมรับในสิ่งที่มันต้องเป็นแต่หนูขอแค่อย่างหนึ่งว่าแบบว่า
อืม
โทษหมอปลาย
อืม
อย่าพูดถึงท่านยมเยอะ
อืม
เกรงใจท่าน <chuckles>
ท่านโกรธใช่ไหมอาพูดตรงๆนะด่าท่านหลายคนด่าทอ
คืออืม
แบบอืม
ใช่ด่านี่ด่าคนนี้ด่าหมอปลายนี่ใช่ค่ะ
ให้ด่าปลายดีกว่า อย่าด่าท่านโยม
ใช่อย่าแบบท่านยมพูดท่านยมบอกท่านยมอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็เคารพท่านหนูก็เกรงใจท่านใช่
อืมๆๆๆๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรไม่ดีก็ด่าที่หมอปลายนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ด่าก็อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะมันจะได้มีภูมิคุ้มกันในอีกรูปแบบหนึ่งไม่แน่ประเทศไทยอนาคตอาจจะมีกระทรวงเวทมนต์นะอยากเป็นนายกอยากเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ไหม
อืม ไม่ค่ะ <laughs>
ใครจะรู้นะตลอดระยะเวลาที่เราคุยกัน2ชั่วโมงนะท่านยมกระซิบคำไหนที่มันชัดเจนมากที่สุดอาเพื่อเตือนภัยผู้คน ท่านซีเรียสเรื่องไหน
อืม จริงๆถามว่าซีเรียสไหมถ้าฟังจากสิ่งที่ท่านเตือนวันนี้กับน้ำเสียงเนี่ย ท่านค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของระบบเตือนภัย
อืม
คำเดียวเลย
อืม
ท่านใช้คำว่า ก็มึงไม่ทำ
ยินดีที่ได้คุยกันนะครับแล้วสิ้นปีหวังใจเอาไว้ว่าเราจะเจอกันอีกสักหนึ่งครั้งจนกว่าจะได้พบกันวันนี้ยินดีที่ได้คุยกันขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ